เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับ วิธีการแพ็คนะครับ นี่ครับเป็นต้นนั่นนะครับ แก้วมังกรนะนี่วิธีการแพ็คส่งนะครับ นี่เขาใส่ถุงมานะครับ แล้วห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์นะนี่วิธีการตัดนะโหมีรากนี่เรานี่นี่เราสั่งแบบมีรากครับ เพราะว่าให้มันติดชัวร์นะนี่ นี่นะครับนี่ข้างนะครับ ตรงข้างอย่างที่ตัดเขาก็จะเขียนไว้นะครับ ว่าแดงจัมโบ้นะเป็นสายพันธุ์นะนี่ครับแก้วมังกรครับ แดงจัมโบ้คือเหลืองอิสราเอลนะนี่เราซื้อเอาซื้อแต่สายพันธุ์ที่สวยๆใหญ่ๆมาปลูกสายพันธุ์แดงไต้หวันนะครับ นี่ติดรากติดรากอย่างนี้รอดแน่นอนนะครับ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษนะ แล้วก็คลุมมานะครับ แล้วก็ใส่กล่องนะนี่ ส่งพัสดุประมาณวันหนึ่งสองวันนะประมาณสองวันนะก็ถึงแล้วนะครับ